เชิญจ้ะ
ลูกบิดมันอาจจะฝืด เดี๋ยวอาจจะซ่อมให้นะ
ขอบคุณนะผู้ใหญ่มากเลยนะจ๊ะ ฉันก็ไม่มีเงินที่จะจ้างช่างด้วย นี่ประตูหลังบ้านก็ปิดไม่ได้กลอนเสีย
แม่ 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 เอาผู้ใหญ่ช่วยแม่ฉันด้วยแม่
ยายทองใบตายแล้ว
แม่ จ๋า ไอหมอผ่านแกฆ่าแม่ฉัน
ยายทองใบผูกคอตาย
ยายทองใบตายอะดีแล้วผีปอบจะได้ออกจากร่างโอ้ย
ไงนางดาหวันแกรักแม่มากไม่ใช่หรอก็ผูกคอตายพร้อมแม่ไปเลยสิจะได้ลงไปอยู่ในนรกด้วยกันไง
ปล่อยฉันนะผู้ใหญ่ ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยฉันไป
นี่เฮ้ย หยุดนะ นางดาหวันระวังของจะเข้าตัวแก
ฉันไม่กลัวของเหิงเข้าอะไรทั้งนั้นแหละสิ่งที่ฉันสนอย่างเดียวตอนนี้คือแกต้องตายตามแม่ฉันไป
พ่อพ่อจับมันหน่อยสิพ่อ
เดี๋ยวช่วยจับไปเลย
ไม่เอาเชือกมาไม่เอาเชือกเชือกเชือกพ่อมาช่วยแล้ว
จับมันไว้ จับไว้
แกไม่เอา นี่
ปล่อยฉัน
เอาเชือกมัดไว้ที่ศาล
มัดมันไว้นี่แหละแกไปไหนไม่ได้หรอกแกต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าแกจะหายบ้าไอ้บ้า
ถ้าฉันหลุดไปได้ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย
แกไม่มีทางหลุดไปได้หรอก แกเป็นอะไรอะนางดาว ทำหน้าอย่างกับแม่ตาย
ดาวสงสารนะดาหวันจ้ะ
จะไปสงสารมันทำไมมันลบหลู่เจ้าพ่อหัวไทรโดนแบบนี้มันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
ข้าว่าให้ดาหวันมันขอขมาก็พอแล้วไม่เห็นต้องไปมัดกันเลย
พ่อ ทำไมพ่อต้องเข้าข้างมันแบบนี้ด้วย
ดาหวันมันดีกับพ่อ มันหาอยู่ขายยาให้พ่อกินเวลาพ่อไม่สบายอ่ะ แล้วมันก็ช่วยเลี้ยงนางดาวเหนือมาด้วย
ถ้าอย่างนั้นพ่อก็รับมันเป็นลูกซะเลยสิถ้าเห็นมันเป็นคนดีขนาดนี้เนี่ยไหนๆแม่มันก็ตายไปแล้วอะ
แล้วดาหวันถูกจับมัดไว้อย่างนี้ ใครจะเป็นคนจัดงานศพให้ยายทองใบล่ะ
ผู้ใหญ่เขารับเป็นเจ้าภาพให้คืนแรกคืนที่สองคืนที่สามอ่ะ ทางวัดเป็นเจ้าภาพให้ สงสารดาหวันมันนะ งานศพแม่เขาไม่ได้มาฟังสวด
BUGABOO INTER